การปลูกพุทราแบบล้างราก ก่อนอื่นให้ตัดแต่งรากที่เสียหายออก และตัดรากให้สั้นลง ไม่ควรไว้ยาวมากนักค่ะ ถ้ามีเทปพันรอยต่อกิ่งอยู่ ให้ตัดทิ้งด้วยนะคะ หลังจากนั้นตัดแต่งกิ่งข้างออก ไม่ต้องเหลือให้ยาวมาก ความสูงให้ตัดออกประมาณหนึ่งในสามของขนาดต้น เพราะยิ่งเหลือกิ่งยาวมาก ต้นจะยิ่งรับภาระหนัก เหลือยาวเพียง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรก็เพียงพอค่ะ จากนั้นแช่รากในสารเร่งรากผสมไตรโคเดอร์มา สองถึงสี่ ชั่วโมงก่อนปลูก หรือจะคลุกไตรโคเดอร์มาเพื่อกันเชื้อราก็ได้ค่ะ ตอนปลูกกลบดินแค่ส่วนโคนต้น อย่ากลบดินสูงเกิน และไม่ควรเกินรอยต่อกิ่งนะคะ ถ้าปลูกลงกระถางให้ผสมดินให้ระบายน้ำได้ดี พุทราไม่ชอบดินอับหรือแฉะค่ะ ถ้าดินร่วนระบายน้ำดีจะช่วยให้ฟื้นตัวเร็วมาก ช่วงแรกให้งดปุ๋ยเคมีแรงๆไปก่อนนะคะ รดน้ำให้ชุ่มแต่ไม่แฉะ วางในที่มีแสงรำไรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากมีฮิวมิกหรือสาหร่ายทะเล ให้รดผสมสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ถ้าปลูกลงดินเลย รากแก้วจะได้แทงลึกทันทีไม่ต้องย้ายกระถางภายหลัง ต้นจะตั้งตัวได้เร็วกว่าในกระถาง แต่ควรมีสแลนพรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วย ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกค่ะ รดน้ำสม่ำเสมอนะคะ ห้ามขาดน้ำเด็ดขาดค่ะ